อืม ของหนูเป็นไฟแฝดอยู่เลย ไม่ต้องดูก็ได้มั้ง อันนี้เดินเฉย
นี่ใส่กระโปรง
เริ่มเริ่มเหลืองตอนแรกจะกระพริบตาด้วยแล้ว ลืม
อ่าลืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวเองค่ะกระพริบตา
ครับ อะไร
อันนี้ปีนบันได
ผมอุ้ย
อันนี้ซีนปีนบันไดค่ะ
นี่คืออันนี้แวม
ก็เดี๋ยว ขามลอยอ่ะ เดี๋ยวจะมาขามลอย
เนาะ
มัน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 จะปีนไม่เหมือนกันพี่
อ๋อคือมีให้เลือก
อันนี้ใช้แค่ตรงช่วง ช่วงช่วงแค่ตรงข้างหลังผมให้เห็นหลายช่วงไหลค่ะโยน
ทำอะไรครับ อันอันนี้อันนี้เขากำลังทำอะไรครับ
แบบ ถือหนังสือแล้วกำลังโยนเนี่ยค่ะ มันจะเห็นแค่
เอาทำไมมันถอยหลังอ่ะมันก็กลับมาอย่างเงี้ยโดนสื่อต้องโยนไปข้างหลังเลย
แวบ ก็ใช่ไงคะก็เอามือกลับมาไงเอออันนี้เห็นแค่ช่วงนิดเดียวเองช่วงหัวเอง
อ๋อ
อันนี้เห็นแค่
อืม
บนคอเหมือนกันนะคะส่วนมากใช้เป็นซีนอารมณ์อะใช้แบบ
อ๋อนี่คืออารมณ์แล้วนะ <laughs> นี่คือสิ่งอารมณ์โอเค โอเคพี่เข้าใจ แป๊บนึงนะครับ โอเคต่อครับ ก็นี่เป็นหมอ หมอแล้วแล้วตอนหยิบหยิบหนังสือเป็นหมอขึ้นมา
อ๋อไอตอนนั้นจะเห็นแค่มือหยิบเฉยๆค่ะแล้วก็เป็นหยุดแบบมันจะตัดเร็วๆขึ้นนะคะตัดเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็จะหยุดช่วงหนึ่งที่เป็นตอนโตเป็นผู้ใหญ่อะแต่ว่าตอนโตเป็นผู้ใหญ่
นี่แปลงร่างอ่ะ อ๋อ อันนี้ขี้นกใช่ไหมครับใส่หมวก มีอะไรข้างๆตัวด้วย
มันจะเป็นแบบ ช่วงเนี้ยค่ะก็ที่ทำยาวๆก็คือจะ
อืม
จะตอนเปลี่ยนใช้ใช้โกลใน After อะค่ะทำให้เป็นเรืองแสงด้วย
ที่ตัวไหนครับตัวของหรือตัวคนครับ
ทุกทุกตัวเลยอะค่ะเพราะช่วงช่วงก่อนที่จะโยนช่วงที่โยนของอะค่ะ
อื ม ตู้หนังสือนี่ดำเปลือด
อ๋ออันนั้น mark ไว้เฉยๆค่ะไว้ให้เห็นว่าเออเป็นอะไร
แล้วตอนแล้วนี่คือตอนวัยรุ่นแล้วผู้ใหญ่ล่ะยังไม่มีอะไร
เอออันนี้ตอนเด็กค่ะตอนวัยรุ่นตอนมันตอนช่วงผู้ใหญ่จะเป็นเปลี่ยนตอนปีนขึ้นบันไดอะค่ะปีนขึ้นไปอีกปีนปีนปีนค่ะนี่เป็นเด็ก
อันนี้คือเด็กหมดเลย นี่อันนี้คือ
อันนี้ตอนจะเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะอันนี้
ผู้ใหญ่ พอปีแรกปีกลายเป็นผู้ใหญ่เลย
ค่ะอันนี้ซีนก่อนที่เป็นผู้ใหญ่
นี่คือกล่องตุ๊กตาของเรา
ค่ะ
ทำมือน่ารักดี
อันนี้ซีนสองเฮ้ยแล้วซีนนั้นไปไหนอะ
เออไปไหนล่ะ
ซีนหน้า
อันนี้จะต้องขึ้น After ได้แล้วดูเพื่อนๆเอ
ค่ะขึ้นแล้วมันไม่สวยเลยไม่ได้เสียไว้
้ ย ทำไมไม่สวยล่ะ
โอ้มันไม่มัน
After นะ After
ไม่
โธ่เดี๋ยว
เดี๋ยวเอามาเพิ่มเติมค่ะ
ทำ
เพิ่ม
อันนั้นออกจะง่ายๆแต่ว่า
โอ้ยแบบแฟดน้อยเวลาเยอะ
คิดว่าง่ายกว่า ทรี ดี แบบเนี่ย
หนูว่าทีดี
animate ไปแล้วก็ใช้ได้เลยไม่ต้อง render
ไม่หนูหนูแอนหนูหนูว่าทีดีทีดีทำง่ายกว่าเพราะว่ามันหมุนแบบอย่างนี้ได้ด้วยอะพี่หมุนแบบระยะไกลระยะ
อ๋ออันนั้นก็เป็นเทคนิคไงครับ นี่ไง นะ
เสร็จแล้วเหรอพี่
จะเปิดแต่แรกให้ดูก็ได้
เจ๋ง
นี่เป็น ที ดี เหรอครับพี่
After ทรี ดี ครับก็แฟลชผสมเนี่ยแหละครับ ไอ
หนูเห็นใน After ทำตรงคิ้วๆได้ด้วยอ่ะ
ตัว character นี่เป็นแฟลชเหรอครับ
แฟลชครับ เห็นไหม
พี่คะหนูอยากรู้ทำทำเงาเงาไง
เงา ก็เลือกแสงแล้วก็เลือก Shadow ไงครับมันก็มีเงาแล้วครับ
อ๋อเหรอ
<laughs> มีไฟสิบดวงก็มีเงาสิบอันเลย ง่ายกว่า ทรี ดี แล้วก็แสงเงาคือเงามันจะเนียนกว่าไม่เหมือน ทรี ดี ทรี ดี ต้องปรับที่แบบมันจะเป็นเม็ดๆอันนี้มันง่ายเพราะว่ามัน มันเป็น ทรี ดี หลอกๆอ่ะ มันก็สวยไปอีกแบบ เห็นปะ เนี่ยงานเราออกมาต้องอารมณ์ให้ได้อย่างเงี้ย ไม่เห็น ไม่เห็นจะมีอะไร
ที ดีเป็นทีดีเฉยเลย กินนมบูด
นะมีปรับระยะโฟกัสได้ แต่ธงนี่ ทำจาก ทรี ดี
มูล่า
มันควาย
เหรอจริงเหรอ
ควาย
ควายนอก
แต่ไม่ใช่ควายบ้านเรานะ
ควายเมืองนอก
<laughs> ควายเมืองนอก อ่ะ ต่อไป and bird ตัว B นี่อยู่ข้างบนนะเลยอยู่ขึ้น B เซนที่หลัง นี่คืออาวุธ ใช่ เราเริ่มจากแวมคีขึ้นมาก่อน
โคตรเมื่อยเลย เอาเสร็จแล้วเหรอ
นี่อาวุธนะครับ texture ใส่สวย ใช้ได้ อันนี้น่าจะเบี้ยวนิดนึงนะ
ทำโล เดี๋ยวทำโลโพลีกอน
ก็ดีนะครับทำ low polygon ถือว่าเป็นการทำงานที่ถูกต้อง งานแอนิเมชันจริงๆก็ไม่ทำ high กันหรอก มันหนัก
ฮะ ซื้อมายับอยู่
ไปก๊อปลายมาใช่ไหมลายเสื้อยับ คราวนี้เราลายเสื้อยับเนี่ยอย่าลืมไปใส่กระดูกให้ตรงกับไอ้นี่ละไม่ใช่ว่าตอนงองอตรงนี้ลายอยู่ตรงนี้ <laughs> คือข้อพับกับลายมันต้องเข้ากันนะครับ ถ้าข้อพับอยู่ตรงไหนลายก็ต้องอยู่นั้นเวลางอไม่ไม่รู้สึกว่ามันหลอก นี่คือมันแก่ใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมเอ่ย
อย่างเงี้ย มีเป็นวิดีโอนะ
นี่ ของแท้ของแท้ พอก้าวทีขาโผล่เลยผ้าไม่ขยับ <laughs> อันนี้ใช้ผ้าหรือว่าเป็นโมเดล
เป็นโมเดล
rigging paint weight เลยป่ะ
เป็นครับ
ปิ้นไหมลองขยับหรือลองขยับยัง
ยังไม่บอกผมว่าน่าจะขึ้นนะ
มันเรื่องปกตินะ ต้องต้องไป paint ดีๆถ้าเป็นผ้าอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็ต้อง render แยกแหละ render เฉพาะชิ้นเนี้ยออกมาอย่างเดียว มันจะได้ไม่มีไม่มีขาบัง แล้วก็เอาแปะทับอีกทีนึง ไม่งั้นก็ต้อง retouch frame by frame แก้เอาอะไรปิ้นก็แก้ เป็นงานแอนิเมชันใหญ่ๆที่เขาเห็นเนียนๆเขาก็ retouch เอาเขามีเกินมีปิ้นเนี้ยก็ retouch เอา frame by frame เลย ไม่ใช่ว่าเขาจะทำแล้วมันไม่มีนะมันก็มีนะ <laughs> เขา retouch ดูงานวิดีโอกันบ้าง
แต้มหมดเลย
อ่าเจ๋งเปล่า อ้าวแล้วปืนสะพายไม่มีสายสะพายอ่ะ
ห้าสิบไม่ได้เฉย
เป็นแมกนีโตนะ <laughs> มีพลังแม่เหล็ก
เอากรงมาขยับ ขยับ
สวยสวย
ตัวโมเดลนี้ปั้นปั้นขึ้นมาว่ะ
ปั้นสิครับ
โหลดเอาไม่ได้
ไม่โหลดสโลแกนคือไม่โหลด
โหลดมันก็
โหลดทำไม มันจะได้อะไรมาโหลดนะ
เออ เออใช่มันจะได้อะไร จบครับหมดละนี่หยกอด present
ถ้าโหลดมาก็ไม่ต้องเตรียมแล้ว
หยกอด present ให้ทุกคนจำไว้นะ
ก็เป็นแค่ character นะครับถ้าผมเป็น character design
ครับ
แต่ยังไม่ได้ลง After นะครับ
ครับ
แต่อีกหัวหนึ่ง
รหัสนี้นะครับต้องขยับได้แล้วเป็นเนื้อเรื่องได้แล้วนะครับ โอเค